วิธีใช้ยา warfarin ไม่ยากอย่างที่คิด หากลืมรับประทานยา warfarin ทำอย่างไร วิธีลืมทานไม่เกิน 12 ชั่วโมง ให้ทานทันทีที่นึกขึ้นได้ในขนาดเท่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น ทานยาเวลา 20 นาฬิกาของทุกวัน หากลืมแล้วนึกขึ้นได้ภายใน 12 ชั่วโมง คือก่อน 8 นาฬิกาในวันถัดมา ให้ทานทันทีที่นึกขึ้นได้ในขนาดเท่าเดิม วิธีลืมทานเกิน 12 ชั่วโมง ให้ข้ามมื้อนั้นไป แล้วทานมื้อถัดไปในขนาดเท่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น ทานยาเวลา 20 นาฬิกาของทุกวัน หากลืมแล้วนึกขึ้นได้เกิน 12 ชั่วโมง คือหลัง 8 นาฬิกาในวันถัดมา ให้ข้ามมื้อนั้นไป แล้วทานมื้อถัดไปตามปกติในขนาดเท่าเดิม จดบันทึกทุกครั้งเมื่อลืมทานยา นำข้อมูลแจ้งแพทย์เพื่อวางแผนการรักษาต่อไป ห้ามเพิ่ม ลด หรือหยุดยาเอง เพราะมีผลต่อค่าการแข็งตัวของเลือด
วิธีเก็บรักษายา warfarin เก็บให้พ้นแสงและความชื้น เก็บในซองที่มีฉลากวิธีกินระบุ โดยควรอ่านฉลากก่อนทานยาทุกครั้ง กรณีต้องทานยาแบบหักแบ่ง อย่าหักแบ่งทั้งแผงหรือทีละหลายเม็ด เพราะอาจทำให้ยาเสื่อมสภาพ ควรหักแบ่งทีละเม็ด ยาที่หักแบ่งไว้ให้เก็บในซองสีชา ไม่เก็บในซองใสหรือกล่องใส เก็บยาให้พ้นมือเด็ก ตรวจสอบวันหมดอายุยาและสีของเม็ดยาก่อนรับประทาน หากสีของเม็ดยาเปลี่ยนไป ให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือศูนย์หัวใจสิริกิติ์ หากมีปัญหาเรื่องยา ปรึกษาเภสัชกร ด้วยความปรารถนาดีจากฝ่ายเภสัชกรรม ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ